มา
<laughs> Just swing a sledgehammer a hundred times a day, and you'll have perfect biceps just like me.
โอ้ถ้าติดถ้าติด ถึงร้อยนี่สุด ยอดแล้ว ฟู่ ชู่ เรียบร้อยอ่ะลุก กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AndyFreeDom นะครับกับผมอเนกเหมือนเดิมนะครับวันนี้นะครับก็เป็นเวลานะครับประมาณตีสองครึ่งนะครับตอนนี้ที่อัดคลิปอยู่นะครับถ้าพูดลิ้นพันหรือเบอร์อะไรไปก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมแน่นอนนะครับตอนนี้เรายังอยู่กับเกม RoX นะครับซึ่งนะครับวันนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีนะครับตั้งแต่ผมเล่น RoX มานะครับตัวละครตัวนี้นะครับมัคควิดนี่นะเป็นเวลาทั้งหมดประมาณสี่สิบกว่าวันนะทีนี้นะครับวันนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีนะครับที่ผมจะอัปเกรดอาวุธของธนูตัวนี้นะครับผม sniper ของเรานะครับให้ถึงเลเวล อัปเกรดร้อยสักทีนะครับแล้วก็เดี๋ยว ผมก็จะมีสุ่มนะครับอุปกรณ์หกสิบด้วยนะครับเปิดกาชากันสักหน่อยด้วยนะครับท้ายคลิปนะ โอเคนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับวันนี้ดูนะครับว่าผมจะหมดคริสตัลชมพูไปเท่าไหร่นะครับกับการตีอัปเกรดนะครับให้ถึง หนึ่งร้อยนะครับซึ่งตอนนี้อาวุธผมเนี่ยนะครับอยู่ที่เลเวลเก้าสิบสี่นะครับ เราไปดูกันนะครับว่าผมจะใช้เงินได้คุ้มค่าไหมนะครับกับ ดวงของวันนี้นะครับ
Just swing a sledgehammer a hundred, have perfect biceps just like me.
โอเคตอนนี้เล เวลเก้าสิบสี่นะครับ ผมซึ่งผมมีอยู่แล้วนะครับตอนนี้มีอยู่สองก้อนนะดูกันนะครับว่าผมจะ ไปถึงไหนกันนะครับก็เดี๋ยวนะ จากที่คำนวณนะครับตอนนี้ผมมีสองก้อนนะครับผมต้องอัปเกรดอีกหกครั้งซึ่งไอ้หกครั้งเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าจะติดถูกไหม <laughs> ทั้งหมดนะก็คือเดี๋ยวผมคำนวณแป๊บหนึ่งอ่าตอนนี้นะครับเดี๋ยวเปิดเครื่องคิดเลขนะฮะ หัวเบลอๆนะครับไม่ต้องไปคิดอะไรครับตอนนี้เครื่องคิดเลขช่วยได้นะครับ ผมต้องซื้อปลานะครับผมตัวนี้นะครับหกสิบแปดตัว อ่ะ สี่หมื่นหนึ่งจัดเลยนะครับ แล้วผมก็ยังมีเงินเหลือนะครับผมเงินที่ได้มานะครับที่ทุกคนเห็นเนี่ยผมได้มาจากการขายเจ้าลิดิคอนนะตัวนี้นะครับผมทำมาขายนะครับก้อนละ หมื่นกว่าๆนะครับตอนนี้ก็ราคาขึ้นลงเหวี่ยงกันสนุกสนานเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ก็ยังขายอยู่นะครับ อ่ะ นะครับเนี่ยฮะราคา ตอนแรกก็ดีดขึ้นไป หมื่นสองพัน นะฮะตอนนี้ก็ลงมา หมื่นหนึ่งพัน นะครับนะแล้วแต่ โอกาสและวาระนะ <laughs> ตอนนี้ Upgrading Metal Level สองผมมีอยู่แล้วนะครับอ่าตอนนี้ใช้กี่ก้อนไม่รู้นะครับมาเรามาทำการล้อมมันนะครับ ไม่พอนะครับตอนนี้ขาดอีกเท่าไหร่ อ่ะตอนนี้นะครับผมต้องตีอีกห้าครั้งนะครับเก้า ห้า สี่ สิบห้านะครับผมมีอยู่หนึ่งผมก็ต้องซื้อสี่สิบสี่ น่าจะครบแล้วนะไหน เป๊ะอ่าโอเคพอเอาบวกเข้าจริงๆมันก็ไม่เป๊ะหรอก
A sledgehammer a hundred me.
มานะ ครับ จะเริ่มแล้ว มันก็ผมว่ามันไม่ติดครบทุกเม็ดหรอก ถ้าติดครบทุกเม็ดก็คงสุดยอดเกินไปแล้วนะ โอเคนะครับ มาเริ่มกันมา ดอกแรกครับจัดไว้ ปั๊บเรียบร้อยเห็นไหมพูดไม่ขัดคำไปแล้วดอกแรกนะครับ ดอกสอง อ่า เรียบร้อย สักลูก เออ มาแล้วหนึ่ง สองเออยาวไปลูก อีกทีเอออีกทีนึง โอ้โหนะครับ อีกสามนะครับท่านผู้ชม อ่ามาดูว่าจะพอหรือเปล่านะ ผมคิดว่าไม่น่าจะพอ <laughs> น่าจะโดนเพชรด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมขาดอีกสามใช่ไหม
Just swing a sledgehammer a hundred times a day,
ตอนนี้เก้าสิบสาม
and you'll have perfect biceps just like me.
เอ้ย โ ทษครับเก้าสิบเจ็ดโอ้เบอร์จริง อีกสามก้อนนะครับ ผมต้องใช้เอ่อสิบสอง ยี่สิบสี่ สามสิบหกนะครับ ต้องใช้อีกสามสิบหก เป็นเงินสองหมื่นนะครับ จัดไป โดนเพชรไปเจ็ดร้อยนะครับ เงินเราหาใหม่ได้นะครับ อันนี้ผมต้องทำกี่ก้อนนะสิบสามครั้ง เอ๊ะ ใช่หรือเปล่า สิบแปดอ่าน่าจะสิบแปดครั้งนะครับเก้า เก้าคูณสิบแปดนะครับเก้าคูณสิบแปด ร้อยหกสิบสองเออร้อยหกสิบสองอ่ะผมตามเครื่องคิดเลขนะ แต่ผมไม่รู้ผมคำนวณถูกผิดอ่ะพันสองครับโดนไป อ่ะขอแบบสามดอกเน้นๆน่ะ เอาแบบเน้นเน้นเน้นเลยสามดอกเน้นๆเอาแบบสามทีติดไปเลยลูก ถ้าติดถ้าติด
Swing a sledgehammer a hundred times a day, and you'll have perfect biceps just like me.
ถึงร้อยนี่ สุดยอดแล้ว ฟู่ ชู่ เรียบร้อยอ่ะลูก อึ๊ก เก้าสิบเก้า อีกกระเดียวอ่ะพอเปล่าดูดิ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอาแล้วหลอนแล้วมั่วแล้ว เอาเรื่องเหมือนนะครับคันนี้แค่ขนาดอ่ะเจ็ดพัน อ่ะเจ็ดร้อยพอป่ะ แล้วก็ อันนี้แค่บวกขั้นเดียวแล้วนะครับหกครั้งเก้าหก ห้าสิบสี่เนี่ยผมกลัวไม่พอตรงนี้แหละ ห้าสิบสี่พอไหม ไม่พอนะครับเรียบร้อยโอ้ไม่มีของขายออกเลยเหรอ โอ้ยครับน่าเสียดายครับได้เก้าสิบเก้านะครับแค่เวลเดียวเองนะไม่ได้นะคือจริงๆแก เงินมันมันน่าจะพอแหละแต่ผมนะครับเอาไป ลงทุน กับปลานิดหน่อยนะ มันก็เลยทำให้ไม่พอนะครับขาดไปนิดเดียวเองท่านผู้ชมนะได้เก้าสิบเก้าครับ โอ้โหนี่ขนาดใช้อันนี้ขนาดใช้เพชรไปด้วยนะครับเนี่ย ใกล้ละ ใกล้ละใกล้หมดตูดแล้ว <laughs> สุ่มนะครับอุปกรณ์หกสิบกันนะครับพอนี่เสร็จผมก็จะไปต่อนะครับเครื่องประดับนะครับ accessory แล้วก็ตามด้วย talisman นะ น่าเสียดายแค่เวลเดียวเองหกสิบนะครับตอนนี้ผมเวลห้าสิบเก้านะครับคือของหกสิบเนี่ยผมคิดว่ายังไงก็น่าจะใช้ยาวๆต้องใช้เวลากันสักนิดนึงครับสำหรับสายฟรีอย่างผมนะ ถึงจะเติมมามั่งแล้วก็เหอะ <laughs> มาสามครั้งนะครับกับการสุ่มกาชานะครับมา มาเด้อมาเด้อนะครับ ของหกสิบนะฮะ ฟุ๊บ อันแรกนะครับเป็น X นะครับพอแค่ X ข้ามเลย ต่อก๊อกสอง ขอเป็นของฟ้า อ่ะได้แต่เป็นบุ๊กนะครับ ไม่ตรงสายเลย มาครับอันสุดท้าย คิดว่าถ้าผมไปย่อยแล้วผมจะเปิดได้ไหม <laughs> อ่ะ chainmail นะครับ ไม่ได้มีความตื่นเต้นอะไรเลยชั่วโมงนี้ อ่ะมาดูมีของฟ้าชิ้นหนึ่งนะครับ มันสุ่มเมื่อกี้ร้อยสิบใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวผมลองเอาไปย่อยดูก่อนนะ ก็ผมพยายามที่จะแบบเติมให้น้อยที่สุดนะครับเพราะว่าอันนี้ก็มีเติมไปก็ประมาณสองร้อยนะหลัก สำหรับถ้าเป็นสายกาชาสายเติมก็คงแบบจิบจิบหนมหนมสิวสิวอะไรมาเนี่ยครับ อ้าว เอ็น พี ซี ไม่โผล่ โอ้โหตายแล้วจะได้ย่อยไหมวันนี้ นะครับ M Attack Hex นะครับสมุด สายน่าจะเป็นสายอะโคนะสายพีทนะใช่อย่างนี้ด้วย อะโคพีทไฮพีทนะครับ ขึ้นอย่าง เฮ้ยเอาจริงดิ โอ้โหนี่คนเยอะเลยหรือมันแหลกหรือมัน error หรือมันอะไรเนี่ย โอ้ตายแล้ว ครับก็ สำหรับคลิปนี้ครับผมก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมก็นะไม่ถึงเป้าหมายที่เราต้องการนะครับก็คืออัปเกรดอาวุธเลเวลหนึ่งร้อยนั่นเองนะส่วนกาชานะครับก็เปิดสุ่มดวงล้วนๆนะฮะก็ไม่ได้อะไรเลยนะได้ของฟ้าแต่ก็ไม่ได้ของอาชีพเองครับย่อยเปิดได้เปิดอย่างเงี้ยแหละนะครับผมต่อไปก็เดี๋ยว นะครับมาดูนะครับว่ากำลังเก็บเหรียญแมวนะครับตอนนี้ก็ได้หกสิบเหรียญแล้วกำลังเก็บอยู่นะครับถ้ามี ครบเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาสุ่มกันนะทุกคนนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็ อย่าลืมนะครับฝากกดแชร์กดไลค์นะครับกด subscribe ให้กับช่อง AndyFreeDom ด้วยนะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผมกับอเนกครับ AndyFreeDom นะครับบ๊ายบายครับทุกคน